เมื่อวันพุธที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ ศาลาประชาคมจังหวัดอุตรดิตถ์ นายชัยศิริ สุภลักษณ์จินดา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ มอบหมายให้นายสมชาย ชัยพันธ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรม สนับสนุนการพัฒนาส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุจังหวัดอุตรดิตถ์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพและป้องกันภาวะสมองเสื่อม โดยมีนายดำรงทองศรี ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ นายนันทสิทธิ์โพงาม รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ นำหัวหน้าส่วนราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ เข้าร่วมโครงการดังกล่าว องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุ ผู้ดูแลผู้สูงอายุ ในการเสริมสร้างองค์ความรู้ในการดูแลสุขภาพและเฝ้าระวังโรค ซึ่งเป็นการสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ได้เล็งเห็นความสำคัญในการป้องกันและลดภาวะสมองเสื่อมในผู้สูงอายุ เพื่อลดผลกระทบและชะลอภาวะสมองเสื่อมในผู้สูงอายุ รวมถึงเพื่อสนับสนุนการพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้กับผู้สูงอายุ ผู้ดูแลผู้สูงอายุ ให้มีความรู้ ความเข้าใจ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การดูแลสุขภาพ ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สามารถปรับดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม และมีการรวมกลุ่มทำกิจกรรม เพื่อสร้างชุมชน สังคม และพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุในจังหวัดอุตรดิตถ์ให้ดียิ่งขึ้น
ค่ะ เบญญาภาทาหอมค่ะ มาจากชมรมผู้สูงอายุนะคะรพสตน้ำอาบค่ะนะคะเข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็ประทับใจมากค่ะนะคะ ได้รับความรู้นะคะ ในเรื่องของสมองเสื่อมนะคะ แล้วก็ระวังแล้วก็สังเกตอาการเนาะแล้วก็ได้ความรู้แล้วก็ได้ฝึกทักษะนะคะ ให้เราจำให้มีความจำที่ชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็ชอบค่ะ ชอบบรรยากาศนะคะ ตื่นเต้นอยู่ตลอดเลยเนาะแล้วก็แบบสิ่งดีๆที่ได้รับในวันนี้นะคะ เราก็อยากจะต่อยอดให้มีอีกนะคะพศหน้าปีหน้าจะมาอีกค่ะ อยากให้จัดกิจกรรมนี้อีกค่ะ